สิ่งที่นักเรียนชอบเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องเรียนต่อประเทศจีนค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของทุน CSC นะคะ CSC Type A เป็นทุนที่สมัครผ่านรัฐบาล CSC Type B เป็นทุนที่สมัครผ่านมหาวิทยาลัยเองค่ะ CSC Type B สมัครได้แค่มหาวิทยาลัยเดียวเท่านั้นนะคะ สมัครทุน CSC แล้วยังสามารถสมัครทุนอย่างอื่นได้นะคะ เช่นทุนมณฑล ทุนมหาวิทยาลัยค่ะ HSK สามารถสอบได้ในระดับที่เราอยากจะสอบได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องสอบทีละขั้นนะคะ ก็คือสมมติว่าถ้าเราจะสอบ HSK 5 ไม่จำเป็นต้องสอบ HSK 1 2 3 4 5 สามารถสอบ 5 ได้เลยค่ะ เรียนต่อจีนไม่จำเป็นต้องพูดภาษาจีนเป็น ถ้าเราไปเรียนภาคอินเตอร์ เราใช้ภาษาอังกฤษในการยื่น แล้วก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษได้ ซึ่งภาคอินเตอร์เนี่ยก็จะต้องเรียนภาษาจีนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตอนเราเรียนจบเราก็จะได้ 3 ภาษา จีน ไทย อังกฤษค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรสามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ หรือไลค์ แชร์ follow แล้วเจอกันในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย